I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ID เกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ skin ใหม่โอเมนนะครับผม Full Moon Yaksha Omen นะครับเป็น skin ไทยด้วยนะครับผม skin นี้นะครับก็เป็น skin ที่แบบชาวล็อกเลยนะครับผม แล้วก็มีเสียงพากย์ไทยของโอเมนเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาพร้อมกับ skin นี้ด้วยนะครับเป็นเสียงที่หล่อเท่มากๆนะครับผม สำหรับในเกมนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับมือกับฟลอเรนติโนตัวแพ้ทางนะครับโอเมนเนี่ยมันไม่มี skill อะไรไปต่อกรฟอร์เรนเลยนะครับผมเพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยมันแพ้ตัว burst นะครับถ้าเกิดตัวที่ตีสู้กับฟอร์เรนนานๆเนี่ยฟอร์เรนมันยิ่งชอบนะครับมันจะลำจนเราตายนะครับผม ก็ใน wave แรกนะครับเนี่ยถ้าเกิดเขาปาดอกแบบนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องสู้เลยนะครับเพราะว่ายังไงมันก็สู้ไม่ได้นะครับผมตรงนี้ลิเลียเดินมาแซวนะด้วยนะผมกด skill 2ทันนะครับไม่งั้นเนี่ยเลือดน่าจะเกือบครึ่งหลอดเลยนะครับผม ก็ฟอร์เรนนะครับวิธีสู้นะครับเงินเราเนี่ยต้องห้ามตามเลยนะแนะนำว่าควรจะสู้ตอนที่มีดาบตัดเลือดนะครับหรือไม่ก็ตอนที่เพิ่งมีทารอนเนี่ยก็ลองสู้ดูนะครับผม แต่ผมแนะนำนะตอนมีตัดเลือดอ่ะเราจะ จับฟอร์เรนอ่ะเราตีฟอร์เรนได้เลยนะถ้าเกิดเงินเนี่ยไม่ห่างกันนะครับเราสู้ได้นะครับ และในเกมนี้นะครับเรายังมีเซเนียมอีกนะครับที่เป็นตัวประกันภัยนะที่จะลงมาช่วยเราตอนที่เรากำลัง 1-1 กับฟอร์เรนนะครับ จะช่วยเราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการชนะฟอร์เรนนะเพราะฉะนั้นในเกมเนี้ย เราสู้กับฟอร์เรนยากแค่ช่วงต้นเกมนะครับ ฟอร์เรนเขาได้เคลียร์ก่อนนะพอเขาได้เคลียร์ก่อนเนี่ยเขาก็จะสามารถเดินดักเราได้ก่อนนะครับผม ปล่อยเขาเคลียร์ไปครับเราอย่าไปเถียงครับเราทำอะไรไม่ได้นะ เขาลำ3ดอกเราเนี่ยเราเกือบตายแล้วนะครับและถ้าเกิดเขายังปาดอกก็ลำอีก ผมเคยโดนประมาณสัก4ดอก5ดอกอะตายเลยนะครับ โดนฟอร์เรนลำนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่เดินลงไปช่วยข้างล่างนะครับผมจะเลือกที่จะตี dark เพราะว่า ผมไปเนี่ย fight ก็น่าจะไม่ได้เปรียบอะไรมากนะครับผม ก็เลยเลือกที่จะตี dark เผื่อเพื่อนนะและผมเนี่ยเดินช้ากว่าฟอร์เรนนะแล้วผมวิ่งตามฟอร์เรนไปเนี่ยผมมีโอกาสที่โดนฟอร์เรนดักฆ่าด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย อ้าวเพื่อนเราบวกกับทุกคนบัตเตอร์ไฟข้างนะครับ ตอนแรกเพื่อนเราเหมือนจะตีมังกรได้แล้วนะ และฟอร์เรน ulti ไปแล้วด้วยนะครับผมไม่จำเป็นต้องสู้แล้วนะครับ เซเนียถามว่าทำอะไรกูงงนั่นน่ะสิครับ คือฟอร์เรนมัน ulti ไปแล้วเนาะ แล้ว เซเนียบอกฟอร์เรนมันหมด ใช่เพื่อนคือเหมือนบัตเตอร์ไฟอยากเล่นนะมี stack นะครับแต่จริงแล้วเมื่อกี้นี้โฟกัส dark ได้โฟกัสมังกรได้นะ ยังดีนะที่ผมยังเอา dark มาให้ทีมได้นะครับผม โอเคคิกซี่ยังไปเอาฟอร์เรนมาได้นะครับ ตรงนี้เราตัดเลือดหลังป้อมไปเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะผมก็ได้ space เล่นนะได้พื้นที่เล่นนะครับ น่าจะได้ buff แดงด้วยนะครับผมแต่เหมือนแพนด้าจะเดินมานะ โอเคแพนด้าน่าจะเดินมาครับ ลองเล่นดูครับไหวอยู่นะ จับเลยครับฟาดครับผมฟาดไปครับวิฟอร์เรนมา ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมแล้วผมไม่น่ารอด flick ครับฟอร์เรนไม่มี flick ulti มา โอเคผมรอด ตอนนี้การเงินเราค่อนข้างดีนะแล้วคิกซี่มุดเล่นบนด้วยนะครับ ulti ผม5วินะครับแล้วฟอร์เรนเนี่ยกลับบ้านนะ ไม่มีนะครับแสดงว่าฟอร์เรนเติมเลือดเพราะว่าเขาเจ็บไปจากคิกซี่นะครับ เดี๋ยวเราค้ำสูงครับ ถ้าเกิดฟอร์เรนมาเราจำเป็นต้องจับเล่นนะ จับให้เพื่อนครับตีป้อมก่อนครับ โอเค damage คิกซี่พอเลยนะในการ burst ฟอร์เรนนะครับผม เมื่อกี้นี้ก็เป็นการยังไงเขาก็ต้องมาการบนอยู่แล้วนะ เราก็แค่เดินค้ำครับฟอร์เรนมันก็คงไม่คิดว่าผมจะจับคาป้อมนะมันเป็นจังหวะแบบ เซอร์ไพรส์จะจัดนะแบบ การเล่นมากนะช็อตเมื่อกี้นี้ เจอกับฟอร์เรนก็ต้องมีช็อตเซอร์ไพรส์แบบนี้นะครับผม ก็จะพยายามฟาวนะพยายามหา Talon หาตัดเลือดนะครับ พอเรามี Talon กับตัดเลือดก็อย่างที่ผมได้พูดไว้นะเราจะชนะทางฟอร์เรนนะครับ โอ้เราก็ลืมพูดถึงเอฟเฟกต์ของ skill skin นี้เลยนะครับผม คือมันจะค่อนข้างมีเสียงกีตาร์และ skill 2ผมชอบสุดเลยนะครับผม และที่ชอบมากๆคือ ulti นะครับ ulti นี่คือโคตรเท่นะครับผม แต่ skill 1ผมก็รู้สึกเฉยๆนะ แต่ชอบ skill 2กับ ulti นะครับ มันเป็นเหมือนสีรุ้งดีนะครับ มันสวยดีนะครับผมเป็นออกโทนฟ้านะผมชอบ เอฟเฟกต์โทนฟ้าอยู่แล้วนะครับผม ไม่เอาดี ถ้าเกิดจับนี่ โอเค ต้องถอยยาวครับ โยกหลบดอก โยกหลบดอกครับผม รอดไหมรอดครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับผมในการหลบดอกฟลอเรนติโน่นะ คือเราต้องเดาอะว่าเขาจะโยกดอกไหนนะครับ ถ้าเกิดเราเดาได้ว่าเขาจะโยกดอกขวานะครับ เราก็จะ move ไปทางซ้ายนะครับ เพื่อให้เขาลำเรายากๆอย่างช็อตเมื่อกี้นี้นะครับ เขาจะเก็บดอกซ้ายเป็นดอกสุดท้ายนะครับผมก็เลยเดาได้ว่ายังไงเขาก็ต้องไปทางซ้ายนะครับ ผมก็แค่โยกตัวเองมาทางขวานะครับ แล้วถ้าเกิดเขาไม่มี flick กับ ulti เนี่ยเขาก็จะตามเราไม่ทันนะครับผมฟอร์เรนเอ้ยไม่ใช่ดิโอเมนเนี่ยจะสู้กับฟอร์เรนเนี่ยมันค่อนข้างรับมือยากนะครับผมเราต้อง อ่านการกระทำของเขาให้ออกนะครับ ว่าเขาจะทำอะไรนะครับผม ผมจะลองจับเล่นดูนะในดอกสุดท้ายนะครับ เพื่อนลงไหมล่ะ เพื่อนไม่ลงนะครับ ไม่เป็นไร เพื่อนไม่ลงไม่เป็นไร ผมตีไป ผมตีสุด แล้วมัน flick แล้วผมตาม โอ้โห แต่เพื่อนมันมาครับผมเต็มระบบเลยตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรฮายาได้เล่นล่างนะครับ แล้วบัตได้ฟรีกลางนะ ปั๊มล่างเราเกือบได้นะครับผม ไม่เป็นไรทุกคน ตอนนี้การเงินเราก็ยังโอเคอยู่ ผมคิดว่า เราควรจะมีตัดเลือดให้ไวนะครับ เราถึงไปสู้กับฟอร์เรนจริงจังนะ เมื่อกี้นี้รู้สึกว่าฟอร์เรนเขาเด้งเลือดเยอะมากนะครับผม ล่าสุดฟอร์เรนอยู่บนนะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่สักพุ่มอะ พุ่มหน้านี้ว่าไหม แต่เขาไม่เอานะ เมื่อกี้นี้บัตเลือดน้อยอะ ไม่งั้นเขาน่าจะเอานะ พุ่มบนหรือเปล่า อ่ะละชัดเจนครับ เขาแปะ ulti แล้วนะครับ เราก็จะจับเขาไม่ได้นะครับผม เพื่อนมีไหม โอเคผมไหวนะครับผม 2-1 ไปนะช็อตนี้ เราน่าจะจับแพนด้าได้นะ เขาน่าจะต้องเอาป้อมอยู่แล้วอะ มาไหม เขามานะ จับได้แล้วไงต่อ โอ้โห เพียบเลย โอ้โห วิ่งยาวๆครับ โอ้โห จับทีไรเพื่อนเยอะตลอด โอเค ดาบตัดเลือดมาแล้วครับ ผมจะออก ระหว่างอันนี้กับเกาะสะท้อน ผมว่าเกาะสะท้อนนะ รับมือกับฟอร์เรนนะครับ ฟอร์เรนมันไม่ใช่ตัวตี auto attack อะ เราไม่จำเป็นต้องไปลดความเร็วโจมตีมันนะครับ เราเกาะสะท้อนเนี่ยมาช่วยสะท้อน damage ดีกว่านะครับ เพราะฟอร์เรนอ่ะมัน damage ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะถ้ามีเกราะสะท้อนนะครับก็จะช่วยเติม damage ให้เราอีกนะครับผม เดี๋ยวผมจะเสริมข้อมูลตรงนี้นะว่าทำไมโอเมนเนี่ยมันถึงจะสู้กับฟอร์เรนได้นะครับ ulti ของโอเมนนะครับผมจะทำให้คนที่โดนจับเนี่ยสร้างความเสียหายใส่เราเบาลง 20% นะครับ แล้วก็ skill 2 ของโอเมนเนี่ยถ้าเรากดใช้เนี่ยศัตรูเนี่ยจะสร้างความเสียหายใส่เราเบาลง 60% นะครับ ulti กับ skill 2 รวมกัน 80% นะครับเท่ากับว่า damage ของฟอร์เรนที่ทำใส่เราเนี่ยจะแค่ 20% นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูช็อตนี้นะครับ ใจเย็นๆครับผมรออยู่แล้วแล้วเขามาจริงครับแล้วจับใส่เลยครับผมดูดิลำเราไม่เข้านะครับและเลือดก็ไม่เด้งด้วยนะครับผมเลือดเด้งแต่ว่าเด้งน้อยนะครับจริงๆช็อตนี้เซเนียลไม่ลงนี่ก็คือไหวชิวเลยนะครับ ก็บอกแล้วนะครับผมถ้าเกิดมีตัดเลือดนะครับเราไหวเลยกับฟอร์เรนนะครับถ้าไม่โดนฟอร์เรนกดจนยับคาเลนนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับ สังเกตในช่วงต้นเกมนะครับผมแทบจะไม่สู้กับฟอร์เรนเลยนะเพราะว่าเรารู้ศักยภาพตัวเราอยู่แล้วนะครับว่าสู้ไม่ไหวนะครับ เราจะสู้ไหวตอน timing ไหนนะครับผมก็ตอนที่เรามีตัดเลือดกับทารอนนั่นเองนะครับผม ถามว่าออกตัดเลือดมาชิ้น2สู้ไหวไหมก็ยังครับเพราะว่าเรายังไม่มี item damage นะครับผม เราจะเป็นต้องมีทารอนก่อนนะครับ น่าจะได้ป้อมบนนะครับผม โอเคก่อนสะท้อนมาเลยครับ ผมรับอ้าวยังไงเข้ามาทำไมอ่ะนายเข้ามาทำไมอ่ะนายเดินเข้ามาก็โดนจับดิเพื่อน ตรงนี้เพื่อนฮายาน่าจะอยู่บนนะโอเคผมดันล่างครับ อันนี้เราดูกระแส wave เอานะครับว่าเราจะทำอะไรนะครับผม เซเนียลเนี่ยคือดันล่างแล้วนะครับ แล้วมีการบวกกันอีกแล้วครับผมแล้วโดน shutdown ครับตาย2ครับผมตรงนี้ ได้ dark มาแต่ไม่ได้เล่นครับ เหตุเกิดจากอะไรครับผม พี่บัตเตอร์ไฟครับกระโดดเข้าไป <laughs> โอเคแต่มันก็มีการพลาดกันได้นะครับผมเขาคงคิดว่าประเมินสถานการณ์แล้วนะ ว่าช็อตนี้นะครับไหวนะครับผม แต่เหมือนว่าเราได้ dark มาเพื่อยื้อเวลานะ โอ้โห โอเคหลบดอกไปครับ เสียงติดไปเลยนะครับอย่าไปงกนะครับผมแต่ ulti เนี่ยอย่ารีบกดนะกดตอนที่ฟอร์เรนไม่ได้บังเราด้วยนะ ถ้าเกิดฟอร์เรนบังเราอยู่นะครับเรา ulti ฟรีครับแล้วตัวเราจะติดอยู่ตรงนั้นนะเราจะไม่รอดนะครับ เกมนี้ผมก็ขึ้นมาเป็นไกอาด้วยนะไกอาเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วนะครับแล้วก็เวลาโดนตีเนี่ยเลือดเราจะเด้งด้วยนะครับผมก็ต่อกรกับฟอร์เรนได้ดีนะครับไอเทมชิ้นนี้ ในเกมนี้นะครับผมแค่แยกดันนะครับผมและรับมือกับฟอร์เรนให้ได้พอเลยนะครับ โอเมนถ้ามันจะไม่เก่งนะครับก็คือมันแยกดันไม่ได้ถ้าโอเมนไม่สามารถที่จะแยกดันได้เลยนะครับโอเมนในช่วง late game จะไม่มีความน่ารำคาญแล้วก็ไม่มีความน่ากลัวเลยนะครับแต่ถ้าโอเมนเนี่ยยังดันได้แบบนี้นะครับผมยังดัน creep ได้สูงแบบนี้นะครับ ยังต้องหาคนมารับฟอร์เรนเยอะๆเนี่ยนะคือมารับโอเมนทำไมผมถึงเรียกโอเมนกับฟอร์เรนสลับกันนะ คือเขาจะกล้าตี creep ก็ต่อเมื่อเขามี2คนเราดูง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดเข้ามาคนเดียวดูดิแพนด้าลังเลมากนะครับแพนด้าสู้เราไม่ได้นะถ้าเกิดเข้ามาคนเดียวอะฟอร์เรนเนี่ยก็โดนเราจับเคี่ยนไปแล้วรอบหนึ่งนะเขาก็น่าจะแหย่งๆเราอยู่นะครับฟอร์เรนอยู่หน้าเรานะโอ้โหแปะใส่เลยว่ะ วิ่งครับไม่ไหวนะครับผมไม่ไหวถ้าไม่ได้จับนี่คือสู้ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดฟอร์เรนมาได้แปะ ulti แล้วครับก็เท่ากับว่าเราอย่าสู้ครับ แต่เข้ามาแทงให้ทีมหน่อยนะครับช็อตนี้ โอเคสวยครับผม เราได้ซื้อ ulti ฟอร์เรนไปแล้วนะพอ ulti มันไม่มีฟอร์เรนอ่ะมันไม่กล้าเล่น fight หรอกทุกคนเพราะว่าการที่ฟอร์เรนไม่มี ulti นะครับเข้ามาใน fight เนี่ยจะโดนซีซีเยอะมากนะครับผมจะทำให้แบบไม่ได้รำฟรีนะ ถือว่าเราซื้อ ulti ฟอร์เรนสวยอยู่นะครับช็อตเมื่อกี้นี้ เรามีทารอนนะเพราะฉะนั้นเราจะยังไม่กลับบ้านนะครับเราจะทำ creep ก่อกวนไปเรื่อยๆนะครับ ดึงคนมาเล่นกับเรานะครับดึงคนมารับ wave เรานะครับผม เหมือนเลสจะมีนะ มีเลสนะครับ และผมมี flick พร้อมเลยนะ ผมสามารถจับลิเลียหรือว่าใครที่มาดันข้างบนได้นะโอเคเราคลิกซี่ซ้อนผม ผมจะติ๊กบอกเพื่อนเลยนะว่า flicker พร้อมแล้วอันนี้ถ้าเกิดเพื่อนเดาทางผมได้เพื่อนก็จะประมาณว่าผมจะ flick เล่นนะครับ และเหยียบมาครับ โอเคจับได้ครับผม แพนด้าเหยียบเรามาแบบไม่เข้านะครับ โอเมนนี่ถึกมากนะครับผมบอกเลยถ้าเกิดได้จับแล้วกด skill 2นะ เรียกว่าเอาไม่ลง คิดว่าน่าจะได้ป้อมนะเขาเสียแพนด้าไปแล้วนะครับฟอร์เรนเข้ามาลำครับผม แต่ไหวหรือเปล่าฟอร์เรนโอ้โหมันไหววะทุกคน ผม โอ้โหไม่มี damage จากคิกซี่นะครับถ้ามีคิกซี่อยู่มันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะ เหมือนมันจะตายแต่มันก็ไม่ตายนะครับผม ไม่มี damage burst นะ สู้กับฟอร์เรนถ้าเกิดไม่มี damage burst นี่สู้ยากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมได้จับแล้วเนี่ยสู้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดคนดูนะครับผมเพราะว่าก๊อตจะเกิดนะเขาต้องมาเช็คนะครับแล้วฟอร์เรนมาครับ เอาเลยครับผม จ้วงไปครับฟาดไปครับผม ฟาด โอเคเพื่อนเขาซ้อนโอ้โหแล้วเพื่อนรอดเลยแต่ผมไม่รอดเลยดิทรงเนี้ย เรียบ คือผมรอดแล้วเว้ยเมื่อกี้เนี่ยแต่ผมแบบเดินกลับ วนเข้าไปใหม่นะครับผมแบบ เผื่อเซเนียลมันจะยืนแทงให้ผมไหวนะแต่เซเนียลมี skill กระโดดออกมา กลายเป็นผมเองที่ไม่รอดนะครับแล้วตรงนี้คิกซี่ตามไปด้วยครับ เซเนียลก็น่าจะไปอีกคนครับผมโอ้โหเสีย dark ครับช็อตนี้ ยากแล้ว อย่าเดินรั่วดิ รอเพื่อน <laughs> late game แล้ว อันนี้เขาบอกใครเนี่ยอันนี้เขาบอกตัวเองปะ <laughs> ผมเห็นบัตเตอร์ไฟนี่ ใส่ม่วงไงต้นเกมแล้วนะ ฮายาเตะบอกโอเมนพลาดถูกต้องครับผม คือแต่ว่ามันเป็นช็อตที่ผมจะต้องดักนะครับเพราะว่า dark มันจะเกิดนะครับผม คือถ้าเกิดเราตัดได้คนหนึ่งอะตอนนั้นอะแพนด้ามันยังไม่เกิดนะครับถ้าเกิดคิกซี่เดินมากับผมอะคือมันได้นะครับแต่ว่า คือมันเป็นช็อตที่มันไม่ได้สื่อสารนะครับผมไม่ได้กด มาแบบ call เกมนะครับผม และฮายาก็ตายข้างล่างครับโทษเลยอ่ะอันนี้ยังไง <laughs> ฮายาบอกกูก็พลาดไงเพื่อนไม่เป็นไรนะฟอร์เรนคนเดียวอ่ะถ้าเกิดเอาฟอร์เรนได้อ่ะมันก็ได้อ่ะเพื่อน ผมจับให้แล้วดิ แล้วรถคันเดียว แล้วโดนช็อตเซอร์ไพรส์ไป แล้วจบบ้านครับ เอาดิวะ ฮู้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแพ้แล้ว ดีนะ ยังเอาฟอร์เรนได้นะครับ ถ้าเกิดช็อตเมื่อกี้นะผมจับฟอร์เรนไม่ได้เนี่ย คือไม่น่าจะชนะนะถ้าเกิดเขาเคลียร์ creep ตัวนั้นได้นะครับ และผมเนี่ย ก็จะกลายเป็นแพ้รับบาปนะครับผมแพ้เพราะผมนะครับผมประมาณนั้นนะ แต่ว่าช็อตเมื่อกี้นี้ฮายาก็ไปพลาดตายข้างล่างนะถ้าทุกคนดูจาก minimap นะครับ ฮายากระโดดเข้าไปใส่ฟอเรนติโน่นะครับ และเขาเนี่ยคือปล่อยก็อตสเลเยอร์มาข้างล่างนะครับเท่ากับว่าอะไร ข้างล่างคนเยอะมากนะครับแต่ว่าฮายาเสีย skill 2ในการใส่ฟอเรนติโน่นะถ้าดูจาก minimap นะครับตัวเขาเคลื่อนที่ข้ามนะครับผม และเขาก็ตายนะครับ เพิ่งบอกผมไปว่าโอเมนพลาดนะครับ และเขาก็พลาดต่อ นะครับผมส่วนไอ้บัตเตอร์ไฟเนี่ย เอาจริงๆแล้วนะครับ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดแบบนั้นเลยนะครับผมว่าอย่าเดินรั่วเหมือนว่า เขามองว่าผมอะเดินไปตายแบบโง่ๆทั้งที่ผมมาคิดไว้แล้วนะว่าผมจะต้องทำอะไรช็อตนั้นอะก็คือช็อตนั้นอะ แพนด้าน่ะยังไม่เกิดนะครับผม และมันจะต้องมีคนเดินมาเช็ค dark อยู่แล้วนะครับไม่ฟอร์เรนก็ลัมเบอร์แต่ว่ามันเป็นฟอร์เรนเพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยมันมาดันเลนด้วยนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นแวนการ์ดนะครับถ้าเอาลัมเบอร์มาเนี่ยมันก็จะเคลียร์แวนการ์ดไม่ไหวนะครับผมถ้าช็อตนั้นนะครับคิกซี่มาเล่นกับผมอะเราจบฟอร์เรนไปแล้วนะครับเราได้ฟอร์เรนด้วยนะครับผมเท่ากับว่าเราตัดเขาได้คนหนึ่งนะแต่ว่ามันไม่ใช่คือมันไม่ได้ call เกมกันนะครับมันก็เลยไม่ได้เข้าใจว่าผมไปยืนตรงนั้นไปทำอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่าถ้าเกิดผมเป็นบัตเตอร์ไฟเนี่ยผมจะไม่กล้าพิมพ์แบบนั้นนะในเมื่อตัวเองเนี่ย ก็เล่นมั่วมาตั้งแต่ต้นเกมนะครับ โดยที่ผมเนี่ยไม่ได้ไปว่าเขาไม่ได้ไปจี้เขาไม่ได้ไป โทษเขาเลยนะครับผมก็เข้าใจว่ามันเป็นจังหวะเกมที่มันเป็นอารมณ์เกมอะที่เขาจะเล่นแบบนั้นนะครับ แล้วมันเป็นการผิดพลาดนะว่าเขาอาจจะคิดว่าไอ้ช็อตเนี่ยเขาไหว แต่ว่ามันไม่ไหวนะครับ มันเยอะเกินไป นะครับผมก็เข้าใจได้นะ ผมก็ไม่ได้ไปพิมพ์จี้นะ แต่เนี่ยคือผมทำดีมาทั้งเกมอะผมคุมเลนได้ ผมไม่โดนฟอร์เรนกระทืบ ผม มีช็อตจับสวยๆ เอาป้อมดันแบบแทบจะคุมเลนบนเนี่ยเป็นของผมเลย ถ้าป้อมบนเนี่ยป้อมบนเราเนี่ยแตกช้ามากๆนะ แต่ป้อมเขาเนี่ยแตกโคตรไวนะครับ ผมคุมเลนโคตรดีนะครับผม แต่ว่าการที่เราทำพลาดครั้งเดียวนะครับผม มันก็โดนเพื่อนด่าเลยนะครับผม <laughs> แต่อันนี้ผมเข้าใจได้นะเพื่อนอาจจะแบบจริงจังมากนะครับ แล้วช็อตเนี้ยมันเป็นช็อตที่ Dark จะเกิดพอดีนะครับ ก็เข้าใจได้นะครับ จริงๆ คือมันไม่ควรจะพลาดนะช็อตนี้นะครับผมก็พลาดจริงๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นโอเมนรับมือกับฟลอเรนติโน่นะครับ หลักๆเลยนะครับผมต้องใจเย็นนะสู้กับฟลอเรนติโน่นะครับ สู้ตอนที่ เราพร้อมสู้จริงๆนะครับอย่างตอนที่เรามีทารอนแล้วก็ตัดเลือดนะครับผมประมาณนี้นะวิธีสู้ฟลอเรนติโน่ นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่ดูคลิปนี้ก็จนจบ นะครับแล้วใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยกันด้วยนะครับแล้วก็ขอคลิปนี้เนี่ยคนละ1ไลค์นะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมและใครที่ต้องการ support ผมเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับผมเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นนะครับคุณก็จะมีอีโมจิน่ารักน่ารักไว้ใช้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ